นี่ล่ะค่ะ อุ๋งอิ๋งตัวจริง น้องอุ๋งอิ๋งออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกครั้ง เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง พูดถึงขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC และน้องบอกว่าน้องพร้อมสู้กับอุปสรรค ทุกๆ อุปสรรค ทุกๆ ปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะ เมื่อวานนี้นะ จากที่น้องอิ๋งได้โพสต์ข้อความ แม่น้อยโพสต์ ครูหมอนอิงโพสต์ เฮ็ดเอาพวกเฮาเนี่ยตกอกตกใจ และรีบเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะมาก มามื้อนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋ง เพื่อให้พ่อๆ แม่ๆ FC เนี่ยได้สบายใจขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง แต่เฮาก็ยังเป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งอยู่คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง โดยน้องอิ๋งนะได้โพสต์ข้อความว่า บ่ว่าสิเจออิหยังเข้ามา ก็ขอให้เจ้าของเดินหน้าและสู้ต่อเด้ออุ๋งอิ๋ง ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ FC หล้าเด้อ ขอบพระคุณที่เอ็นดูและฮักแพงหล้าแบบนี้อยู่ตลอด บ่ว่าหล้าสิเจอกับปัญหาหยัง พ่อกับแม่ก็บ่ถิ่มหล้า ยังอยู่นำหล้าแบบนี้คือเก่าหน้าเวที กำลังใจหล้าก็หลาย จากที่หล้าเมื่อยๆ ได้เห็นพ่อๆ แม่ๆ มีความสุข หล้ากะเซาเมื่อยแล้วจ้า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ บ้านสาวน้อยที่ให้โอกาสหล้ากับพ่อแม่หล้าได้มาอยู่ใต้คำว่าสาวน้อยเด้อจ้า และก็ขอบพระคุณผู้มีพระคุณทุกๆ คน พ่อๆ แม่ๆ FC หล้า FC สาวน้อย บ้านฮักทุกๆ หลังที่ฮักแพงหล้าเด้อจ้า แล้วก็น้องก็บอกว่าขอบพระคุณทุกอย่างของจากด้านหลังเวทีที่บ่ได้ถ่ายรูป น้องก็ขอบพระคุณค่ะพี่น้อง เป็นโพสต์ล่าสุดที่น้องอิ๋งได้ออกมาโพสต์เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะคะ ทำให้ FC หลายๆ คนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็น และบอกให้น้องเนี่ยว่าสู้ๆ FC พร้อมยืนเคียงข้าง กำลังใจอีหล้า แล้วก็มีหลายๆ คน มีพี่ๆ ศิลปินในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มาแสดงความคิดเห็นและก็ต่างบอกว่าสู้ๆ รักอีหล้าเสมอ ขอให้อีหล้าผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆ นี้ไปให้ได้นะคะ สาวโบแบก็เหมือนกัน ก็ขอซัพพอร์ตน้องอิ๋ง ขอให้น้องอิ๋งเนี่ยผ่านพ้นทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต อุปสรรคปัญหาทุกๆ อย่าง ก็ขอให้น้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดี บ่ว่าเรื่องอิหยังก็ตามแต่เนาะ แต่เห็นตอนนี้นะคะ เห็นน้องอิ๋งดีขึ้น ก็ดีใจ ก็สำบายใจเนาะ แต่ทุกคนน่ะ เพิ่นก็ยังเป็นห่วงน้องอิ๋ง พ่อๆ แม่ๆ FC หลายๆ ท่านก็แนะนำว่าอยากให้น้องอิ๋งเนี่ยติดกล้องวงจรปิดไว้อยู่ที่บ้านเนาะ เพราะเนื่องจากเห็นแม่น้อยกับครูหมอนอิงเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความประมาณว่า มีคนร้ายเนี่ยถือมีดเข้ามาประชิดใกล้ๆ โต แล้วบ่ให้แจ้งตำรวจ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดเนี่ย มันก็สื่อถึงความบ่ปลอดภัยของน้องอุ๋งอิ๋ง ของแม่น้อย ของทีมงานรถตู้ ทุกคนก็เลยเป็นห่วง และก็อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยติดกล้องวงจรปิดไว้อยู่บ้าน เพราะว่าบ่รู้ว่าผู้ใดสิมาดีมาร้าย บ่รู้ว่าผู้ใดเนี่ยสิหวังดีกับน้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า แต่เมื่อคืนนี้บอสโจก็ได้บอกกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วว่า ถ้ามันมีปัญหากันเยอะมาก มันมีปัญหาหลายๆ ก็อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆ พ่อโจก็ได้ ที่พ่อโจซื้อไว้ตั้งหลาย เป็นร้อยๆ ไร่ และเพิ่งซื้อใหม่อีก 17 ไร่ ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ มาสร้างข้างๆ พ่อโจก็ได้ ด้วยความที่พ่อโจก็เป็นห่วงลูกสาวนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากให้มาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเรื่องราวครั้งนี้นะ จั่งใดน้องอุ๋งอิ๋งก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะน้องเป็นคนที่มีกำลังใจดี น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่สู้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ไหนก็ตามแต่ อุ๋งอิ๋งบ่เคยจ่มคำว่าท้อ คำว่าเมื่อย อุ๋งอิ๋งมีแต่บอกเจ้าของว่าให้สู้ ให้ผ่านพ้น และมื้อหนึ่งอุ๋งอิ๋งก็ต้องผ่านพ้น อย่างที่ปากอุ๋งอิ๋งเว้า เพราะอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีวาจาสิทธิ์เนาะ ส่วนด้านแม่หมีภูเนาะ หมีภูหมูพีก็คือแม่หมีภูนั่น ก็ได้ออกมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง โดยแม่หมีภูก็ได้บอกว่า คนเราน่ะ วันๆ เนี่ย 8,000 เรื่อง โดยเฉพาะรักครอบครัว การเมือง ศาสนา ความเชื่อ ยิ่งเป็นเรื่องคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะพูดถึง มีตื้น มีลึก มีหนา มีบาง เราเองจะไม่พิพากษาใครเลย สิ่งที่จะทำให้คือให้ได้กำลังใจเคียงข้างเวลาทุกข์ ส่วนคนที่ผิด หากกลับใจก็ให้อภัยและให้โอกาส ส่วนอื่นๆ เป็นส่วนของเรื่องแต่ละคน แล้วถ้าไม่รักจริงๆ ก็พิจารณาอยู่ห่างๆ แต่เช่นในกรณีที่เป็นกระแสกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้ มันอดห่วงบ่ได้หรอกเนาะ สำหรับสิ่งที่มากระทบความรู้สึกของคนที่เฮาฮัก เฮาเอ็นดู ทะนุถนอมเขามา และหากว่าไม่สุดจริงๆ พ่อแม่ลูกทั้งสามคนคงบ่ออกมาโพสต์ และหากว่าเห็นข้อความถึงการคุกคามข่มขู่ จะทำหรือไม่ จริงเท็จแค่ไหน ก็ดูท้าทายกฎหมาย แม่นพี่น้อง ถึงมันสิเป็นเรื่องเฮ็ดจริงหรือบ่เฮ็ดจริง แต่ถ้าเป็นข้อความที่ออกในทำนองข่มขู่เนี่ย มันก็รู้สึกแบบคำว่าบ่ย้านตำรวจจั่งซี้ มันก็คือข้อความที่บ่เกรงกลัวกฎหมายเลยเด้พี่น้อง เป็นข้อความที่คุกคามเลย ท้าทายน่ะ ท้าทายความฮักพ่อแม่ FC ไปหน่อย มันเกินขอบเขต และเพิ่นก็บอกอีกนะ และเราเองก็คงไม่ทราบว่าในแต่ละวันที่น้องมาแสดงเนี่ย ท่ามกลางรอยยิ้ม ครอบครัวนี้ แบกรับความเจ็บปวดเรื่องปวดหัว ดราม่า เจ็บหัวใจไปหมด อะไรบ้าง เยอะแยะไปหมด แต่พ่อแม่ลูกก็ยังยิ้ม ทำหน้าที่ให้แฟนเพลง FC ทำให้พ่อแม่หัวหน้าวงชื่นใจ ให้พี่ๆ ในวงได้เดินหน้าต่อ พลังลบๆ ที่เข้ามา ถาโถมเข้ามา มันจะถูกผลักออกไปด้วยพลังงานบวกๆ ของพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งหลาย ทั่วประเทศ ทั่วทุกมุมโลก ที่เป็นแฟนคลับ ไม่ต่างกับขั้วแม่เหล็กที่ดันกัน และเชื่อว่าพลังลบๆ ในชีวิต ในแต่ละมื้อของน้อง มันสิมีพลังบวกของพ่อแม่ FC คอยดันให้สิ่งลบๆ แย่ๆ นี้ออกไป หายไปในทุกมิติ รักมากนะ รวมถึงทุกๆ คนในวงและ FC เราไม่ใช่คนดีมากมายค่ะ แต่เราจริงใจนะ ใครจะชอบไม่ชอบก็ขอบคุณ เวลาสุขไม่เป็นไร ทุกข์เมื่อไหร่เคียงข้างเสมอ โอ้ มักประโยคนี้ของแม่หมีภูมากเลย คือ เวลามีความสุขบ่เป็นหยัง แต่ถ้าสมมุติน้องอุ๋งอิ๋งทุกข์เมื่อไหร่เนี่ย สิมีพวกเฮา FC เนี่ยเคียงข้างเสมอ มันเป็นประโยคที่แบบ คือมันเป็นประโยคที่ฮีลใจมากเลยนะพี่น้อง เป็นประโยคที่ส่งกำลังใจได้ดีมาก คือเฮาบ่จำเป็นต้องไปอยู่กับเขาในช่วงเวลาที่เขามีความสุขก็ได้ ถ้าเฮาเป็นคนที่ฮักเขาอีหลี เฮาเป็นคนที่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ อะ เฮาบ่จำเป็นต้องเอาตัวเฮาไปอยู่ในช่วงเวลาที่น้องมีความสุข หรือทุกช่วงเวลาของน้องก็ได้ แต่ขอแค่ในช่วงเวลาที่น้องกำลังทุกข์ กำลังเมื่อย กำลังมีเรื่องทุกข์ใจเนี่ย เฮาพร้อมที่สิยืนเคียงข้างน้องเสมอเนี่ย มันก็เป็นเรื่องราวดีๆ มันเป็นคำเว้าที่ส่งกำลังใจให้คนที่กำลังเครียด กำลังท้อได้เลย ส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งได้เลย คำนี้ของแม่หมีภูคือ เวลาสุขไม่เป็นไร ทุกข์เมื่อไหร่เคียงข้างเสมอนั่นแหม คืออยากเห็นคนที่เฮาฮักเนี่ยมีความสุขอีหลี โดยบ่หวังสิ่งตอบแทน แต่ถ้าทุกข์เมื่อไหร่หันมาจั่งใดก็พ้อจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ปิดท้ายด้วยว่า ใครอ่านจบคือ FC ชนิดพรีเมียม เพิ่นก็บอกนะคะ นี่ก็คือเป็นแม่หมีภูแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพิ่นโพสต์ข้อความนี่ได้กินใจอีหลี มักประโยคสุดท้ายนั่นล่ะ ใครบ่มักก็ปล่อยผ่าน แต่เฮาเป็นคนที่ซัพพอร์ตน้องอุ๋งอิ๋ง เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไผบ่เจอกับตัวเองในมื้อนี้ก็คงบ่มีวันเข้าใจ สำหรับพวกเฮาแล้ว คืนนี้ มื้อนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง และคิดว่าเรื่องราวนี้ ถ้าเฮาบ่ไปเห็น บ่ไปเจอ เฮาบ่แม่นน้อง เฮาก็บ่สามารถตัดสินได้ว่ามันเป็นแบบใด เฮาเพียงแต่ส่งกำลังใจให้น้อง ให้น้องผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆ นี้ไปให้ได้ค่ะ